เสียงอึ่งห้องพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ต้มน้ำเพิ่นอยู่ดอกครับผม อึ่งอึ่งอึ่งครับพี่น้อง อึ่งครับผมอึ่งฮะ
เฮ้ยมองไปโอ้โหเทน้ำ
อึ่งครับพี่น้องอึ่งอึ่งนี่พอได้ต้มอยู่ครับ
นั่นแปมไปไปที่ไหน
มันไปบ้านมันนี่ อ่ะ
โอ้แกยังได้แต่อึง
ไหน
ไปล่างอันนี้
ล้างไหน อะไร
นี่จะเทใส่นี่นี่
เทใส่อะไร
ถังนี่
เออใส่ถังละ ไอ้พี่น้องพอได้ต้มบ่อึ่งอ่านมาอึ่งมานี่ โอ้ เสียงงกเงกงกเงกสองนั่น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  เอองกเงกงกเงกงกเงกโอ้ พอได้ต้มพี่น้อง โอ้มานี่ ฝนตก
อุ้ยอุ้ยนู่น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 ใต้บันไดไปใต้ไอ้นั่น
เออ <laughs> รออึ่งรออึ่งพี่น้องรออึ่งมา
นี่แหละนั่งรอนี่ต้องจะมา
โอ้ยพอได้ต้มอยู่ครับ
แล้วคนนี้จะไปบ้านนั่งเอ๋จะข่าว
ทำไม
เอาอึ้งไปให้
<laughs> ต้มก่อน
กินยังไงหมดทำ
<laughs> ต้มเออ เออพี่น้องเบิ่ง รออึ่งรออึ่ง คือว่าพี่น้องพอได้ต้มอยู่เนาะ โอ้ ฝนมาหยุดก่อนครับนี่กำลังสิมาอีกมืดมืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว โอ้โห เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะหมู่เพิ่นมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง หมู่เพิ่นมาแล้วหมู่เพิ่นมาแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะโดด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 พี่น้องเออเด็ดเด็ดเด็ดปึ๊บเนี่ยหมู่เพิ่นมาแล้ว รอหมู่เพิ่นรอหมู่เพิ่น เสียงต้นฉบับครับเสียงต้นฉบับ เรียกมาแล้วเร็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 วคุบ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 ปั๊บนี่ เด้อ ไฟอะไรจะมาทัน ฮะ มึงไปอยู่ตรงไหนมา
นู่นขับรถจับเองก็โทรมาเลยว่าไฟพุดเอาไป
ได้ไหม ฮะ
เดี๋ยวจะโลหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยวพอดิกับแม่มึงนี่ อ้าวนี่ไฟนี่ ไปขับรถไปจับตะไหน
จับจะหน้าบ้านแม่ย่านนี่ไม่ยงกับตัวน่ะ
เอ อก็ดีออกไปแป๊มมึงดูเออแป๊มไปเทตั้งสองรอบเดี๋ยวมึงจะทันไอ้มัน
ก็โทรมาแล้วผมโทรมาแต่ฝนเริ่มตกนู่น
ทางนี้ออก อยู่ไปจับทางโน้นจับทางนี้ไปยังไม่มาเลยเนี่ยแม่มึง
ดูดิแม่
เออนั่นแหละมาเมื่อกี้อีแป๊มดูเขาอีแป๊มยัง
เห็นแล้ว
เห็น
เห็นแล้ว
เออ
แต่ไหนอีกอันหนึ่งหัวหน่อยอีกอันหนึ่งเลย
อากาหัวหน่อยวิเท่านี้เอง
หัวเก่าน่ะ
โอ้หัวเก่าเคยใช้ได้แต่ไหน
คนโทรมาแล้วไฟไม่มีได้ไงพวกเขาก็ส่งเลย
<laughs>
เขามาเอามีไฟในกล่อง
กี่มาบ้านมาเอาก็ไม่เอามา